ถ้าใครอยากซื้ออะไรแต่ไม่อยากจะเจ็บเองนะครับ ขอให้บอกมาเพราะว่ากิมจะลองให้นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยคงไม่เกี่ยวกับเรื่องเจ็บแต่เกี่ยวกับเรื่องคัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่เห็นท่านชายหลายๆคนมาทักว่าช่วยลองหน่อย ช่วยลองหน่อยกับนี่เลย กางเกงในไข่เย็นนะฮะของทาง GQ คือ <laughs> มันก็จะมีการเขียนบอกว่าไข่หุ้นจะสามารถเย็นลงได้ถึงสององศา คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเห็นโฆษณาของทาง GQ เนี่ยแนะนำไปดูก่อนนะครับ ซึ่งในโฆษณาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้บอก แต่ว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้นะครับ ก็คือราคาเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆเดาถ้าใครยังไม่รู้ใช่ครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งตัว โอ้แม่เจ้า กางเกงในสองตัว พันหนึ่ง กางเกงในสองตัว พันหนึ่ง พันหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าใครเคยใช้กางเกงในแบบตัวหนึ่งสามตัวร้อยอะไรแบบนี้เมื่อก่อนคงฟังราคาแล้วแบบ โอ้ช็อก ช็อก อะไรจะขนาดนั้นนะครับ ก็นี่แหละเราเลยสั่งเอามาลองให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะก็มาดูบรีฟอีกทีนึงแล้วกันนะว่ามันมีอะไรพิเศษกว่าชาวบ้านเขาบ้างนะ ที่เขาบอกก็นี่แหละเขาบอกว่าควักง่าย ไม่อับชื้น นุ่มสบาย แห้งเร็วนะครับ ก็คือจริงๆมันจะมีสองแบบด้วยนะ มันจะมาเป็นแบบเอ่อบิกินี่นะ กับอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบบ็อกเซอร์นะครับ ก็มีให้เลือก ซึ่งราคาไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ไซส์เนี่ยก็มีให้เลือกอยู่แล้ว อันนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้นะ จากในหน้าเว็บเลยนะครับ ก็คิดว่าจริงๆก็น่าจะเลือกไซส์ไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ หน้าตาของของที่มาส่งก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละนะครับผม ก็จริงๆก็จะมีหลายสีให้เลือกด้วยเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบละกัน จริงๆถือว่า GQ เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มี creativity ค่อนข้างสูงนะ คือหลายๆอย่างเป็นความไม่น่าเชื่อ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะ ตั้งแต่อันแรกเลย คือเขาก็บอกว่าทำเป็นเสื้อยืดสะท้อนน้ำมาใช่ไหม หรือว่าจะเป็นเอ่อหมวกไอ้โม่งอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็นกางกงกางเกงมาแล้วอะไรมาเนี้ย แล้วก็นี่มาจบอยู่ที่กางเกงในท่านชายนะครับ ผมว่าเออเขาน่าจะเป็นแบรนด์ไทยที่เจ๋งมากๆอันนึง แล้วก็แบบเออน่าติดตามผลงานนะนะ อ่ะ แกะออกมาก็นี่แหละครับผมประมาณนี้ชวง แล้วก็ เฮ้ยนี่ด้านในจะมีมันเหมือนกับเป็นแผ่นลดอุณหภูมิว่ะหน้าตาจริงมันเหมือนผ้าอนามัยผู้หญิง <laughs> แต่จับจับไปมันก็ยังไม่รู้สึกนะคงต้องไปลองใส่ดูว่ามันจะเย็นขึ้นจริงไหมแล้วก็การใส่เข้าไปแล้วเราสามารถจะควักชวะออกมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องลองไปใส่ดูว่ามันจะใส่สบายขนาดไหนแต่ว่าก็นี่แหละหน้าตาของกางเกงในมูลค่า ห้าร้อยบาทนะครับผมเฮ้ยนี่ <laughs> นี่นี่ตรงขอบเขามีการทำเป็นคำว่าคูลเนี่ยมีการเล่นด้วยนะมีการเล่นให้มันดูเป็น น้องจุ๊จู ไม่แลบลิ้นเราอย่างนี้มันจุ๊จูชัดเจน ก็นี่แหละเดี๋ยวลองไปใส่ให้ดูกันคือ คงไม่มีการเอามาใส่ให้ดูแล้วก็มาโชว์ตัวนะครับผมก็คงเป็นการอุจจาตาไปนิดนึงอ่ะอันนี้เดี๋ยวมีแกะอีกอันนึงเป็นตัวบิกินี่นะครับชึบออกมา นี่ ก็เหมือนเหมือนกันมีการทำลงทำรูเอาไว้สามารถควักได้ง่ายเหมือนกันมีลักษณะด้านในตรงนี้คล้ายๆกับเออเป็นตัวของผ้าอนามัยไม่ได้แตกต่างกันนะครับคือเขาก็มีบอกอยู่นะว่าอันนี้เป็นโพลีเอสเตอร์กับสแปนเด็กนะส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว cotton กับสแปนเด็กซ์นะครับถ้าดูแบ่งตาม category แล้วแบ่งตามประเภทเนี่ยก็คิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับการใช้งานในแนวของคนที่เล่นกีฬาอะไรมานี้นะครับก็จะช่วยลดของความอับชื้นแล้วก็เวลาเล่นกีฬากีฬาไปแล้วมันอาจจะแบบมีเหงื่อออกอะไรมานี้เนี่ยตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้ดีกว่านะประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องเจ้าตัวของ GQ ตรงนี้เดี๋ยวขอตัว เอาไปใช้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากใช้งานไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โอเคครับก็หลังจากที่ลองใช้มาเรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันสักนิดนึงว่าเป็นอย่างไรแล้วกันนะอันนี้ก็วันนี้ก็ใส่มาด้วยนะครับนี่ชวบ เอาให้เห็นว่า ลองจริงนะจริงๆก่อนใส่เนี่ยก็มีความกังวลอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะไอ้ตรงที่เราเห็นว่ามันคล้ายๆตัวผ้าอนามัยเนี่ยที่มันเป็นสีฟ้าๆเส้นๆเนี่ยจริงๆมันคืออะไรใช่ไหมก็ถ้าตามที่เขาเรียกเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็น GQ Cooltex ใช่ปะ ซึ่งเท่าที่ลองไปถามในหน้าเพจของทาง GQ คือเขาก็บอกมาแหละว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นหมึกผสมเจลนะครับที่เป็นเจลเย็นด้วยนะ ผสมเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาพิมพ์ลงบนเนื้อผ้านะครับมันก็เลยทำให้ตัวผ้าบริเวณนั้นน่ะ มีความสามารถในการทำความเย็นเพิ่มขึ้นไปด้วยนั่นเองเราก็สามารถที่ใช้งานเนี่ยได้แบบไม่จำกัดครั้งไปเลยนะครับตรงนี้ก็ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรแหละก็เขามั่นใจว่าตัวนี้ไม่น่าจะทำส่งผลอันตรายอะไรต่อไข่ใบน้อยของเรานะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการใส่เนี่ยที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้กันมากๆว่าไอ้เจ้าสององศาที่เขาบอกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากใส่ไปเนี่ยอันนี้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบเหมือนกับทาแป้งเย็นใช่ไหม มันไม่ใช่นะครับคือใส่ไปเนี่ยมันก็จะแบบ ไม่รู้สึก มันคืออะไร ก็เลยแบบลองอะทำสมาธิดูนิดนึงนะ หลับตา จับความรู้สึก เออมันเย็น นิดนึง นิดนึง แล้วก็หายไป คือมันมันมันก็ไม่ถึงกับหายไปอะไรเบอร์นั้นอะนะ แต่ว่ามันก็รู้สึกนิดนึงได้อยู่ รู้ รู้สึกได้อยู่จริงๆนะครับผม แล้วก็จับจับไปเนี่ย จริงๆตัวผ้าก็รู้สึกได้ถึงบางทีก็รู้สึกถึงความเย็นกว่าผ้าบริเวณอื่นนิดหน่อยนะครับ คือก็ต้องย้ำไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าใครคาดหวังว่าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยใส่ปั๊บแล้วแบบโอ้โหเย็นดังแป้งเย็นตรางูอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับผมคือมันไม่ถึงขนาดนั้น มันรู้สึกได้บางๆแหละนะครับว่ามันโอเคขึ้น ส่วนในเรื่องของเนื้อผ้าเนี่ยอันนี้ก็แบ่งเป็นสองเรื่องแล้วกัน เห็นมีคนเป็นห่วงว่าเฮ้ยเออตามที่เขาเขียนมาเนี่ยบอกว่าเป็นผ้าตะข่ายอะไรมานี้ใช่ไหมไอความตะข่ายมันมันก็ไม่ได้ตะข่ายแบบตะข่ายเซ็กซี่ไม่ใช่นะ คือมันเป็นแค่บอกคุณสมบัติของตัวผ้าเท่านั้น คือใส่ไปมันก็ไม่ได้มีความโป๊ไม่ได้มีความเซ็กซี่แต่อย่างใดนะ ก็เหมือนกับกางเกงในท่านชายทั่วไปเนี่ยแหละนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันใส่สบายจริง ถ้าเทียบกับกางเกงในถ้าเกิดว่าคุณมาจากกางเกงในตัวละยี่สิบบาทสามสิบบาท ผ้ากระด้างกระด้างหน่อย มันก็ชัดเจนว่าแตกต่างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแห้งความอับชื้นพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับกางเกงในที่แบบเขาต้องการจะเน้นกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มคนออกกำลังกายอะไรมานี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีเหงื่อเนี่ย ถ้าไปเทียบจริงก็คงไปต้องไปเทียบกับประเภทเดียวกัน ซึ่งซึ่งอันนี้ขอไปเทียบกับของทาง Decathlon ละกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นร้านซึ่งขายพวกอุปกรณ์สำหรับการกีฬาต่างๆเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีรวมถึงพวกกางเกงในออกกำลังกายด้วยแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าที่มันจะลื่นๆ แล้วก็มีการระบายความชื้นได้ค่อนข้างดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผมว่าเนื้อผ้ามันค่อนข้างคล้ายกันมากเลยอะคือไม่แน่ใจนะว่ามีเทคโนโลยีการผลิตอะไรยังไงที่มันเหมือนกันมากน้อยเบอร์ไหนนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันขนาดนั้น ใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็สบายเหมือนกัน แต่ว่าราคาประหยัดกว่าพอสมควรนะครับ คือไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นหรอกนะ ไอ้ตัวกางเกงในของทาง Decathlon น่ะ แต่มันก็จะประหยัดกว่าตัวของ GQ อยู่พอสมควรแหละนะ แล้วก็ฟีเจอร์ที่เขามีเป็นตัวของการควักลงไปได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมด้วยมือเดียว แต่ส่วนตัวคือผมก็รู้สึกว่ายังไงมันใช้สองมือก็รู้สึกสะดวกกว่าอยู่ดี อันนี้ก็ก็คงแล้วแต่คนมั้งไม่รู้สิ แต่ถามว่ามันก็ก็โอเคไหมก็ก็ไม่ต้องมาดึงลงอะไรมานี้ ผมว่ามันอันนี้ขอโทษกับท่านผู้หญิงแต่ละคนที่ที่ดูด้วยแล้วกัน เอาเป็นว่าคือมันมันก็ก็ดีที่มีด้านหน้าเจาะช่องเอาไว้แบบนั้น ก็ก็โอเค แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเป็น killing feature ขนาดนั้นละกันนะครับก็โดยสรุปแล้วถามว่าเออน่าซื้อไม่น่าซื้ออย่างไรของมันเขาโอเคไหมเรื่องความเย็นรู้สึกได้นิดหน่อยนะครับผ้าใส่สบายจริงๆถ้าจะติดก็คงเป็นที่เรื่องราคาของมันเนี่ยแหละที่มันแรงเหมือนกันนะก็คือที่สี่เก้าเก้าใช่ไหมอันนี้ของเราได้มาตอนช่วงลดราคาแบบเต็มที่เนี่ยก็ยังได้อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทอยู่เลยอะคือตัวหนึ่งก็ ไม่เบาอะนะครับคือด้วยความที่ตัวเองไม่ได้มีอาการหนักอย่างที่ทาง GQ เขาเขาโฆษณาไงก็เลยอาจจะยังรู้สึกไม่ได้อินขนาดนั้นแล้วด้วยราคาที่มันตั้งมาเนี่ยก็ ไม่เบานะครับผมสี่เก้าเก้าก็ห้าร้อยอ่ะถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนมาใช้เอาแบบเจ็ดวันใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็หมายถึงว่าคุณต้องซื้อเจ็ด ห้า สามพันกว่าบาทสำหรับ กางเกงใน เอาจริงถ้าเกิดว่ามันตอบโจทย์แล้วคุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการคันการอับชื้นตรงนี้อยู่จริงๆลองใช้สักตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะครับถ้ามันช่วยแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่แล้วมันสบายจริงมันโอเคจริงผมว่าเฮ้ยจริง สามพัน ผมว่ามันโอเคแหละคือซื้อไปผมว่าไม่มีปัญหาเลย แต่ก่อนที่ไปถึงขั้นนั้นจริงๆอาจจะไปลองของเนี่ยพวกยี่ห้ออื่นที่มันดีๆเป็นผ้าลื่นๆระบายอากาศดีๆก่อน ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคก็ น่าจะประมาณนี้แล้วกันก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆที่อาจจะกำลังเล็งๆอยู่ว่าจะซื้อไม่ซื้อดีอะไรอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าใครลองแล้ว คือผมมั่นใจว่ามีคนซื้อไปลองกันเยอะแล้วถ้าใครลองแล้วแล้วมีผลที่แตกต่างออกไปแล้วเฮ้ยเป็น target ลองแล้วโอ้โหมันสบายมากเลยก็มาแสดงความคิดเห็นกันเพิ่มเติมได้นะครับมาพูดคุยกันได้เพิ่มเติมนะส่วนว่ามีคำถามอะไรยังไงก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์ละกันเดี๋ยวตรงไหนอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาตอบให้อีกทีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้ชอบไม่ชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วก็ครั้งหน้า เราจะมีอะไรมาแกะกล่องเพิ่มเติมให้ดูกันอีกแน่นอนนะครับผมก็ ไม่อยากพลาดว่าจะมีอะไรมาลองให้อีกเนี่ยก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้ครับครั้งนี้ไปแล้วสวัสดีครับ